บอกเบอร์โทรก่อนเร็วเท่าไหร่เท่าไหร่
แล้วน้องอยู่ในห้องน้ำเหรอคะ โอเคโอเค
สองพันนะอาจารย์
ข้อหาโอนช้าเรื่องสาม
โอ้ยมีถึงไปป่ะบัญชีเนี้ยไม่ถึงเห็นไหมมีแค่นี้เองไม่ถึงไม่ถึงอาจารย์เดี๋ยวเปิดบัญชีใหม่แล้วนึงค่ะ มีหลายอันนะ
บัญชีนี้สิบแปดบาท
โอ้เนี่ยอาจารย์นะ
โอ้โหอาจารย์ได้สงสัยมากเลย
โอ้ยเจ็ดพันหมดตูดเลยนะอาจารย์เนี่ยทั้งเดือนเลยนะ
อาจารย์ไม่แกล้งไม่ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อาจารย์
อุ้ยอาจารย์หมดตูดเลยนะเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หมดตูดเจ็ดพันเนี่ย อาจารย์นะคะ
แม่น้อง
ค่ะสาธุค่ะ
โอน
บอกมาเลยแค่นั้นน่ะบอกมาเลย
ถูกเลย
หมดตูดไปแล้วเจ็ดพัน
แม่จ๋าอยากไปนะสีทองเป็นลูก
ฮะ
อาจารย์
โอ้โหคุ้มมากเลยนะเนี่ย
ว่าแต่พันเอามาก
คุ้มมากเลยอาจารย์
เราคุ้มเขาไม่คุ้ม
ที่เรียนก็คุ้มสุดๆ ดีดีกว่าเป็นปุ๋ยไปนะ <laughs> อาจารย์บอกว่าลูกอาจารย์นี่เป็นปุ๋ยเลยนะอาจจะเป็นปุ๋ยไปด้วย
ถึงหนึ่งแสนแล้ว
เย้
เงินน้อยถึงหนึ่งแสนสี่
สีทองเหรออาจารย์
สีทองสีทอง
เสกจากขี้ใช่ไหมอาจารย์
ถามอะไรอีกไหมถามอะไรอีกไหม
ถามอะไรอ่ะพี่โอ
เจ็ดพันใช้
เจ็ดเจ็ดพันจะให้คุ้มแล้ว
อ่ะ
เอาไม่ให้ถามแล้ว
กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่แม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมนำเข้าสู่ช่องจอนนี่ แฟมิลี่นะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมช่วงนี้กำลังเดือด ผมบอกเลยนะครับ เออ ตอนนี้มีคลิปหลุดแชร์กันว่อนเลยครับ ตอนนี้นะครับผมท่านใดยังไม่เห็นก็จะได้เห็นไปแล้วนะครับ เมื่อ ต้นคลิปที่ผมเปิดให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม อ่าเป็นบรรยากาศน้องไนท์นะครับ กับลูกศิษย์นะใช้คำว่าลูกศิษย์แล้วกันนะ อืม เพราะว่าลูกศิษย์เขาก็นับถือเป็นอาจารย์นะครับ ผมเป็นอาจารย์น้องไนท์นะขออนุญาตนะ อืม นะครับ ทุกท่าน ยังไงก็ฝากดูโฆษณาจนจบด้วยนะ ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ ผมเพราะว่าผมทำข่าวภาคสนามตอนนี้อยู่สุราษฎร์อยู่ศาล เยาวชน นะแล้วครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเกาะติดสถานการณ์ผมก็เพิ่งลงไลฟ์สดไปเพราะว่าแบตจะหมด ก็กำลังชาร์จแบตอยู่นะครับ พอดีผมเห็นคลิปนี้แล้วผมต้องรีบทำเลยนะ ต้องรีบทำคลิปเลยให้ เอฟ ซี พี่น้องประชาชนได้เห็นนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ผมจะไม่ตัดสินนะ ไม่ตัดสินน้องไนท์ไม่ตัดสิน ลูกศิษย์นะครับ ผมไม่ตัดสินคนในครอบครัวเขาแต่ว่า เราขอทำเป็นกระบอกเสียงมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ อืมว่า เงินนะครับผมเงินที่อยู่ในบัญชีของลูกศิษย์นะครับของลูกศิษย์อ่านะ นะน้องไนท์นี่นะครับลูกศิษย์น้องไนท์นี่นะมีอยู่ เจ็ดพัน บาทก็คือหมดตูดอ่ะ <laughs> ใช้คำว่าหมดตูดนะครับผมเขาใช้คำว่าหมดตูดนะ ฮะทุกท่าน มีเงิน เจ็ดพัน บาทไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเงิน เจ็ดพัน บาทนี่คือเขาเอามาทำอะไรเราไม่รู้นะเพราะว่าคลิปมันสั้นๆไงเขาถ่ายคลิปมา มาแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นค่าครูค่าใครไหมเป็นค่า ทำพิธีอะไรหรือไม่อย่างไรต้องบอกว่าไม่ทราบนะผมแค่ผมแค่วิเคราะห์นะครับผมไม่ยืนยันไม่ยืนยันคำพูดนะว่าจริงหรือไม่จริงอะไรนะอ่าแต่พูดไปตามเนื้อผ้าพูดไปตามเหตุการณ์ นะครับให้ทุกท่านพพิจารณากันเอาเองนะภาพมันฟ้องอยู่แล้วครับทุกท่านให้ทุกท่านพิจารณากันเอาเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกศิษย์คนนี้ทำไมทำไมน้องไนท์ถึงโอนเงินโอนเงินจากบัญชีลูกศิษย์นะครับเข้าบัญชีตัวเองแล้วนะครับผมคนที่ถ่ายคลิปนะฮะมีการเฮนะครับผมเฮ นะครับดีใจอ่ะนะครับผม นะครับน้องไนท์ก็บอกว่าเย้ ครบแสนแล้วจะครบแสนอ่ะจะครบแสนแล้วใช้คำว่าจะครบแสนแล้วประมาณนี้ เออเหมือนกับว่าใกล้จะถึงแสนบาทแล้วอะไรอย่างเงี้ยเงินในบัญชีอ่ะนะครับก็ไม่รู้ว่าเงินนี้มาจากไหนบ้าง นะครับแต่ว่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับ มีการถ่ายคลิปนี่นะครับโอนออกจากบัญชีลูกศิษย์ นะครับโดยที่ลูกศิษย์ ดูลักษณะของในคลิปนะเหมือนไม่เต็มใจแต่ก็สาธุนะครับผม <laughs> จริงๆลูกศิษย์เหมือนไม่เต็มใจแต่สาธุนะครับ อ่ะก็ไม่รู้นะว่าเต็มใจหรือไม่เต็มใจแต่ลูกศิษย์สาธุนะครับผมก็เห็นไหว้ไงไหว้ก็แปลว่าเออสาธุขอบคุณจ้าอ่าอ่าหรือว่าหรือขอคืนหรือเปล่านะที่ไหว้นะไหว้ไหว้ขอเงินคืนหรือเปล่า ไม่รู้นะต้องบอกว่าไม่รู้นะเพราะว่าภาพ คลิปนะมันมีแค่นาทีกว่าๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามัน เกิดอะไรขึ้นนะครับในในความเป็นจริงนะเราก็เห็นแค่นี้ นะครับแต่แค่นี้คนไทยก็คงจะเห็น ไปทั่วแล้วแหละนะครับทั่วโลกแล้วแหละ เออ หนึ่งนาทีนี่ทำให้คนตาสว่างหรือไม่อย่างไร นะครับต้องพิจารณาแล้วนะ คือทราบว่า ทราบว่า ลูกศิษย์คนนี้นะครับผมไม่รู้ว่าจริงแท้ยังไงนะแต่ว่า เอ่อเหมือนกับว่าทางลูกเขาป่วยอะไรประมาณนี้ไม่สบายญาติเขาอะไรทำนองนี้แหละ นะครับ แล้วก็แบบหาที่พึ่งนะครับผมก็เลยว่าจะเหมือนกับว่ามามาให้ทาง น้องไนท์เนี่ยรักษาหรือเปล่า นะครับให้มาให้รักษาหรือเปล่า นะครับก็เลยอาจจะแบบมีการดูเงินในบัญชีอะไรอย่างเงี้ยว่ามีเงินเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกับว่ามีอาจจะแบบ อาจจะแบบไม่ได้มีเงินเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะเล่าให้ให้ให้น้องไนท์ฟังหรือเปล่าว่าไม่ได้มีเงินเยอะก็เลยเอาให้เอาเอาเอาบัญชีเงินในบัญชีให้ดูอะไรอย่างเงี้ยน้องไนท์ก็เลยโอนออกไป เจ็ดพัน บาททั้งหมดในบัญชีเลย นะครับจน จน ลูกศิษย์น้องไนซ์นะครับผมก็เลยบอกว่าหมดตูดเลยค่ะอาจารย์อะไรประมาณนี้นะเออ เอาผมก็พากให้ฟังนะทุกท่าน ข้อมูลก็รู้มาประมาณนี้แต่ว่าข้อเท็จจริงไม่รู้นะว่าจริงหรือไม่จริงยังไงไม่ทราบนะครับไม่ตัดสิน นะครับต้องบอกแบบนี้อืมเดี๋ยวเขาจะหาว่าบิดเบือนใส่ร้ายเขาก็คือมันเราก็ ไม่ไม่ใช่แบบนั้นนะครับแต่เราเสนอนำเสนอไปตามเนื้อผ้าไปตามเนื้อคลิปที่มันออกมานะครับส่วนทาง ครอบครัวน้องไนซ์นะครับผมเขาจะมาแก้ต่างแก้ตัวยังไงก็เรื่องของเขาตรงนั้นนะครับผมเขาจะออกมาพูดไหมล่ะว่ามีคลิปนี้หลุดออกมาแล้วความจริงแล้วมันคืออะไรอ่าเงิน เจ็ดพัน นี้ทำไมถึงโอนออกไปโอนไปเพราะอะไรอะไรเงี้ยเขาต้องมาชี้แจง นะครับผมอ่าชี้แจงผ่านเพจเขาก็ได้นะครับผมอ่า นะครับหรือจะอัดคลิปให้น้องไนซ์พูดก็ได้ว่าเงินนี้น้องไนซ์โอนเพราะอะไรอะไรเงี้ย อ่าก็พูดมานะครับสังคมก็จะได้เข้าใจนะครับผมวันนี้นะครับผมสถานการณ์ที่ศาลจังหวัด สุราษฎร์นะครับผมศาลเยาวชนเนี่ยนี่แหละนะครับผมที่สุราษฎร์เนี่ยนะครับ ก็มี มีทนายเสือมาเป็นตัวแทนเป็นตัวแทนของทางฝั่งครอบครัวเชื่อมจิตนะครับผมมาน่าจะครอบครัวน่าจะไม่มานะครอบครัวเชื่อมจิตน่าจะเป็นเพราะว่าไม่ไม่เห็นแล้วผมก็ได้ถามยามแล้วก็ยามก็ว่าไม่เห็นเหมือนกันนะครับเพราะผมก็มาประมาณแปดโมงกว่านะครับอืม แล้วก็หลังจากนั้นก็เห็นทางพมมานะครับผมทางพมมาเต็มคันรถอย่างที่บอกไปในไลฟ์สดนะอ่าแล้วก็มีสำนักพุทธด้วยมีสำนักพุทธนะครับผมที่มาสำนักพุทธนี่คือมามาอะไรนะผมเห็นบอกว่ามาสังเกตการว่าอย่างนั้น นะครับมาสังเกตการ มาดูอะไรอย่างเงี้ยแหละเออ นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตผมก็จะลงคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะฝากติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับผมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับที่สำคัญดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบอย่ากดข้ามนะครับผมถ้าถ้าเกิดว่าคลิปไหนมันอุ้ยโฆษณามันเข้ายาวเกินไปนะสิบกว่านาทีอะไรเงี้ยถ้าสิบนาทีขึ้นไปก็ก็กดข้ามได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันตรงนั้นนะครับผมเนาะอืมก็อย่าว่ากันนะครับทุกท่านนะเพราะว่า มันเป็นการสนับสนุนช่องผมนะครับผมอืม เอ ไอ ก็จะได้เปิดการมองเห็นให้คนได้เห็นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับคลิปถัดไปก็ประมาณบ่ายโมงนะครับ